มาดูกันนะว่าคราวนี้เราจะเจอเทพเจ้าองค์ไหน ภาพอาจจะไม่ชัดนะเพราะผมก็เล่นในโทรศัพท์ อ่ะ เด้ล่ะ มาเข้าพบพานกันดีกว่า คุณยืนนิ่งอยู่ที่เดิมเฝ้ารอคอยการได้พบ กับเทพแต่เวลากลับผ่านไปอย่างเชื่องช้า และไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคุณรู้สึกถึงเส้นผมที่กำลัง อะไรหลุดร่วงและชีวิตที่เลยผ่านไป ภาพฉากหนึ่งปรากฏขึ้นในสมองของคุณ เพราะการหล่อเลี้ยงของเขาเส้นผมที่เบาบางของคุณเริ่มงอกขึ้นอย่างรวดเร็ว ยาวพอที่จะพัน รอบข้อมือและข้อเท้า ทำเอาคุณเกือบจะหลุดหัวเราะออกมาดังๆอย่างพึงพอใจน่าเสียดาย Cinematic Universe ทำให้หนวดเคราของคุณยาวขึ้นและทำให้จิตใจยิ่งแย่ลงพวกมันไม่ได้เติบโตในที่ที่ควรเลย น่าเบื่อจริงๆเฮอร์ต้าโผล่มาด้วยท่าทีเบื่อหน่ายเกินทน มาคุยเรื่องซุบซิบของคนอื่น กันเอาไหมสเตมแฮม เป็นคนประหลาดถ้านายเจอกับเขาใน Cinematic Universe ก็คงจะเห็นเขาในแบบของชายประหลาดวัยกลางคน ฉันแกล้งเขาได้ไหม เขาเป็นชายวัยกลางคนเหรอ มาถามฉันทำไมเอาเป็นว่านายแค่ทำเป็นไม่รู้อะไรก็พอ อย่าไปแฉเขาเชียวล่ะเดี๋ยวเขาจะไม่ชอบใจเอาได้เฮอร์ต้ายังคงพูดต่อส่วนเลือกเฟื่องฟูก็ไม่ต้องรอแล้วล่ะเขาคงไม่มาหรอก อ๋อคือเรากำลังจะเจอเฟื่องฟูปฏิเสธความเป็นไปได้ที่เฟื่องฟูและแพร่พันธุ์จะเกี่ยวข้องกันทันใดนั้น อะไรสคาลัมก็ปรากฏตัว อ๋อจริงสิมีเรื่องสนุกๆอยู่เรื่องหนึ่งที่ฉันกับ อะไรสคาลัมเดิมพันกันไว้เฮอร์ต้าเบะปากสคาลัมคิดว่าผาดของเฟื่องฟูอาจจะเกี่ยวข้องกับ เทรไซ โรส ฉันเดิมพันว่าตอนนั้นยังไม่มีโยชาอยู่ด้วยซ้ำเซโร่จะร่วมเดิมพันด้วยไหมล่ะเอาสิ เป็นเกียรติอย่างยิ่งสคอลัมบอกว่าเกมนี้จะต้องสนุกแน่ๆ คอยดูไปเถอะ คุณได้รับของขวัญแห่งความเฟื่องฟูแล้วโอเคเราเจอเฟื่องฟูแล้วอะ เนาะ ต้นไหนยังไม่เกิดเราก็จะเจอกันแบบนี้เนาะ โอเคไปเล่นกันต่อได้